อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับก็วันนี้ ผมได้รับรอกตัวใหม่นะครับจากค่าย Penn นะครับเป็น Penn Fierce สาม Penn Fierce สามนะครับระบบ เบทรันเนอร์ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวกันแล้วกันนะครับเพราะว่า ก็มีคนถาม เบทรันเนอร์ มาเยอะนะครับแต่ว่ามันมีแต่ตัวแพงนะเมื่อก่อนมันมีแต่พวก เอส เอส วี อะไรอย่างนี้นะครับ แปดพัน กว่า เจ็ดพัน กว่านะครับก็ทางบริษัท Penn นะครับเอาตัวนี้เข้ามานะครับเพื่อตอบโจทย์ลูกค้านะครับสำหรับคนที่ต้องการรอกระบบ เบทรันเนอร์ แต่ราคาไม่ได้แบบว่าแพงเวอร์อะไรอย่างนี้นะครับก็เข้ามาสองเบอร์ นะครับเข้ามาสองเบอร์นะครับเพราะว่าลูกค้า ที่เป็นสายสวายแข่งก็เริ่มชอบตัวนี้กันเยอะมากนะครับเพราะว่ามันใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกมันไว ส่วน เมื่อก่อนนะครับต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนเมื่อก่อนเนี่ย ระบบ เบทรันเนอร์ มันไม่นิยมในคนไทยมากนะครับส่วนมากจะเป็นฝรั่งฝรั่งกับญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใช้ระบบตัวนี้กันเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่าไอ้ระบบ เบทรันเนอร์ เนี่ย มันเป็นยังไงและทำไมมันถึงสะดวกสบายกว่าระบบเบรกหน้าที่เราใช้กันอยู่นะครับอ่ะ ก็มาเริ่มมาเลยนะครับเข้ามาสองเบอร์เบอร์ สี่พัน กับเบอร์ หกพัน นะครับมาดูกันเลยแกะกล่องเลยครับ ผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับเนี่ยก็แกะลังมาก็เอามารีวิวเลยเพราะว่ามันมีคนถามมาเยอะนะครับว่าเฮ้ย จะไปซื้อ เบทรันเนอร์ ของ Penn ก็เป็นพวก เอส เอส วี ก็ราคาแบบ เจ็ดพัน up มันก็ราคาสูงหน่อยสำหรับบางคนที่ไม่ได้อยากจะซื้อแพงมาก เออโทษนะ ส่วนตัวนี้ ราคา save กว่ากันครึ่งหนึ่งครับ นะก็มาดูกันตัวนี้เป็นระบบ เบทรันเนอร์ นะครับตัวนี้เบอร์ สี่พัน ก็เป็นขนาดแบบ ตกปลารวมๆนะครับตกพวกสวายแข่งตกพวกปลากระโห้นะปลาบึกไม่ใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นงานรวมๆนะครับใส่คันเจ็ดฟุตแปดฟุตนะสวยเลยตัวนี้นะครับใส่ได้ถึงสิบฟุตแหละแต่ว่าไม่ใช่สิบฟุตแบบคันแบบโหมาคือมาอะไรอย่างเงี้ยนะสิบฟุตเวทสักสิบห้า สามสิบก็ยังใส่ได้นะครับ เป็นระบบแขนเกลียว นะระบบแขนเกลียวหมุนแล้วนิ่ม อ่านิดนึง บางคนชอบแบบ หมุนรอกตัวนี้ทำไมมันหนืดกว่าตัวนู้นหมุนตัวนี้ทำไมมันถึงไม่ลื่นสู้ตัวนู้นไม่ได้นะครับ <coughs> คือบางทีต้องอธิบายอย่างนี้ครับรอกมันใหม่ พอรอกมันใหม่นะครับบริษัท Penn เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ผลิตจระบี บางทีเขาอัดมาในรอกของเขาเนี่ยมันเยอะครับมันเลยทำให้เราหมุนแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันหนืดมันหน่วง เพราะว่าบางทีจระบีที่มันอยู่ข้างในครับมันเยอะ ฉะนั้น พวกนี้เขาออกแบบมาให้เราใช้งานครับเราก็ใช้ไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวพอเจระบีอะครับมันเข้าที่เข้ากับเฟืองเข้ากับฟันเฟืองทุกอย่างมันก็จะลื่นขึ้นนะครับหมุนมันก็จะ smooth ขึ้น นะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสบางคนต้องมาฟังที่หู โอ้พี่ พี่มันมีเสียงเฟืองอ่ะมันแน่นอนครับมันต้องมีเสียงเฟืองอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารอกมันเฟืองมันขบกันนะครับเฟืองมันขบกันมันใช้ระบบเฟืองขบนะครับมันไม่ใช่แบบระบบ automatic ที่กดปุ่มแล้วตืดนะมันต้องมีเสียงเสียงเฟืองบ้างฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสครับเราซื้อรอกมาเพื่อไปตกปลาเราไม่ต้อง ว่าพี่มันมีเสียงพี่มันมีเสียงมันผมว่าอันนั้นมันก็เกินไปหน่อย นะครับฉะนั้นอย่าไปซีเรียสครับเราซื้อมาเป็นเกมกีฬาเพื่อการพักผ่อนฉะนั้นเราซื้อมาเพื่อความสนุกนะครับ นะ อ่ะข้ามไป เบทรันเนอร์ มีระบบเบรกสองอันนะครับเบรกที่ตูดอ่านี่เห็นไหมตัวเนี้ยเบรกที่ตูด กับเบรกที่หัว เบทรันเนอร์ ง่ายกว่ากันยังไงนะครับ อ่าผมจะอธิบายต่อเลยนะครับ ว่าทำไมคนพวกต่างชาติพวกฝรั่งพวกญี่ปุ่นเขาถึงชอบระบบ เบทรันเนอร์ นะครับความจริงคนไทยก็เล่นเยอะนะครับแต่ว่าส่วนมากจะเป็นคนไทยที่แบบ มีเงินหน่อยนะครับเพราะว่าส่วนมากมันเข้ามามันมีแต่ตัวแพงๆพวกสี่ห้าพันหกเจ็ดพันนะครับ นะก็เลยเหมือนว่าคนเล่นน้อยแต่ความจริงอ่ะคนก็เล่นเยอะนะครับเพียงแต่ว่ามันจะอยู่ในกลุ่มแบบอีกกลุ่มหนึ่งแค่นั้นเอง นะครับ ก็ใครอยากลองก็ลองเล่นเพนดูนะครับราคาก็ save ไปเยอะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยผ้าเบรก เอช ที หนึ่งร้อยนะครับจุดเด่นของเพนเลยนะครับ ระบบ เบทรันเนอร์ ให้เราเซตเบรกแบบสู้ปลาไว้เลยนะครับสมมุติว่าผมคิดว่าเบรกเบรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแนะนำว่าพอปลากินเนี่ยเราวัดปึ้ง ปึ้งปุ๊บเนี่ยปลาต้องวิ่งออกได้นะครับไม่ใช่ปิดเบรกล็อกตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ไม่ดีนะครับไม่ถูกต้องนะครับ อ่าสมมุติว่าผมตั้งประมาณนี้วัดแล้วปลาวิ่งออกได้บ้างนะครับก็คือชะลอนะครับเสร็จปุ๊บ ตรงนี้เห็นไอ้ตุ่มนี่ที่ตูดมันไหมครับที่ตูดมันนี่หมุนได้นะครับ ตรงเนี้ยมันจะ control กับไอ้ตัวแกนตรงนี้ครับพอเราดันลง spool มันจะฟรี นี่ spool มันจะฟรี มันไม่ได้ใช้เบรกตรงนี้นะครับแต่มันคือการ control เบรกที่ตูด ฉะนั้น เราหมุนมาเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะอ๋ออันนี้คือเบรกแน่นสุดแล้ว นะครับเราหมุนมาอีกด้านหนึ่ง เห็นไหมเบรกมันก็จะลื่นขึ้นนี่ครับ นี่ พอปลากินใช่ไหมครับ คือเวลาเราตั้งขารอกระบบ เบทรันเนอร์ ผมแนะนำนิดนึงนะครับตั้งให้ดีนะครับเพราะว่ามันคือระบบ bait นั่นแหละ เราดันคันสมมุติเราดันคันโยกลงก็คือระบบ free spool ของรอก bait นะครับ พอปลากินแก๊กเรามาเราสับขาหนึ่งทีแป๊กไอ้นี่มันจะเข้าเห็นไหมครับไอ้นี่มันจะดีดกลับพอมันดีดกลับปุ๊บ มันจะเข้าระบบเบรกที่เราเซตเอาไว้นะครับ สมมุติเราเซตเบรกแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้เนี่ยมันจะเข้าระบบเบรกที่เราเซตไว้เราก็สามารถจะ set hook ได้เลยซึ่งมันจะเร็วกว่า นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เบรกหน้าใช่ไหมครับพอเราเปิดเบรกอยู่ ปลากินแก๊กเราก็ต้องมาจับ spool วัด วัดเสร็จก็ต้องมาปิดหน้ารอกซึ่งมันเสียจังหวะนะครับมันเสียจังหวะฉะนั้นเขาออกแบบระบบ Bait Runner มาเพื่อตอบโจทย์ทำให้ขั้นตอนตรงนี้มันเร็วขึ้น ย้ำนะครับทำให้ขั้นตอนตรงนี้มันเร็วขึ้นนะครับ ไม่ได้แปลว่าดีกว่านะครับย้ำว่ามันออกแบบมาให้เร็วขึ้นแค่นั้นเองนะครับฉะนั้นอยู่ที่ว่าเราอยากจะลองไหมนะครับ บางคนถนัดจับ spool วัดก็ก็จับ spool วัดก็เอาที่เราถนัดนะครับเพียงแต่ว่าตัวเนี้ยมันออกแบบมา เพื่อความว่องไวกว่าเดิมนะครับเนี่ยเรากดไว้ ปลาลากแก๊กมาสับเป๊ะวัดชึกสู้ปลาได้เลยครับไม่ต้องมานั่งปิดเบรกให้มันเสียเวลา นะครับมันก็จะย่นเวลาเราไปได้นะครับและ มันทำให้เราไม่เสียจังหวะนะไม่เสียจังหวะบางคนมัวแต่เอ้ยปิดเบรกมากน้อยมากน้อยมากน้อยสรุปปลาหลุด นะครับมือใหม่บางคนเอ้ยเบรกพอยังเบรกพอหรือยัง สรุปปลาหลุดบางทีปิดเยอะไปเอ็นขาด ฉะนั้นเซตเบรกไว้เลยครับเซตเบรกแบบสู้ปลาไว้เลยแล้วก็แค่กด free spool ข้างหลังลง พอปลาลาก เนี่ยพอปลาลาก ตรงเนี้ยมันคือการ control เบรกของตรงนี้นะครับ เนี่ยแม็กปลาลากปุ๊บเราแค่สับแป๊ก ก็สามารถ set hook ได้เลย โดยไม่ต้องมายุ่งกับเบรกตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเขาเรียกว่า bait runner มันดีอย่างนี้นี่แหละครับแล้วมันทำให้การตกปลามันสนุกขึ้นว่องไวขึ้นโอกาสผิดพลาดน้อยลง นะ แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเบรกหน้าไม่ดีนะครับเบรกหน้าก็ดีเหมือนเดิมแหละครับเพียงแต่ว่าเขาออกแบบตรงนี้มาเพื่อช่วยเราให้มันสะดวกสบายขึ้นแค่นั้นเอง มาดวัดชึกตึบอยู่ครับจบ อ่าเบอร์ สี่พัน นะครับขนาดอเนกประสงค์นะครับ สำหรับคนที่ใช้งาน ทั่วๆไป ใส่คัน เจ็ดฟุตแปดฟุตเก้าฟุตนะครับก็เป็นคันมาตรฐานเรานี่แหละใส่เอ็นไม่เกินสามสิบปอนด์นะครับเน้นตกสนุกสนุกก็แนะนำเบอร์ สี่พัน ก็พอนะครับตัวนี้ ส่วน ที่เบิ้มเราเบอร์ หกพัน นะครับ Penn Fierce เบอร์ หกพัน ก็มาดูกันเลยครับผมก็เพิ่งแกะลังขึ้นมาเหมือนกันนะครับ มารีวิวไปพร้อมกันนี่แหละยาวนิดนึงนะครับ อ่าแต่ว่าจะได้เข้าใจคำว่าระบบ bait runner เผื่อบางคนไม่เข้าใจนะครับ ว่าเฮ้ยพี่มันคือรอก bait เหรอมันไม่ใช่รอก bait ครับมันคือรอก spin ที่มีระบบ bait ในตัว แค่นั้นเองนะครับมันคือรอก spin ที่มีระบบ bait อยู่ในตัวนะครับ นะ ระบบแขนเกลียวครับตัวนี้เบอร์ หกพัน ออกแบบมาให้ไปตกปลาบึกโดยตรงนะครับตั้งใจให้ไปใส่คันตกปลาบึกโดยตรงนะครับ นะตัวใหญ่ นี่ ไอ ตรงนี้นะครับ free spool พอเรากด free spool ใช่ไหมครับอ่ะแล้วเรียกมันว่า free spool แล้วกันนะครับ control อยู่ตรงนี้ ที่อยากจะให้เบรกมันลื่นเบรกมันมากเบรกมันน้อยตอนปลาลากเนี่ยอยู่ที่อันนี้อันเดียวเลยนะครับ ไม่เกี่ยวกับฝาเบรกข้างหน้าฝาเบรกข้างหน้าเนี่ย เซตเบรกแบบสู้ปลาไว้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เซตไปสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เวลาวัดปลาแล้วเนี่ยอยากให้ปลามันลากออกได้บ้างนะครับเพราะว่าช่วงจังหวะแรก คือช่วงจังหวะที่เราวัดปึ้งเนี่ยครับปลามันยังมีแรงอยู่ถ้าเราปิดเบรกสุดเลยบางทีสายมันขาดนะครับเราควรจะแบบวัดปึ้งแล้วให้มันวิ่งออกได้บ้าง ชะลอมันก่อนนะครับพอมันเริ่มเหนื่อยแล้วก็ค่อยปิดเบรกขึ้นปิดเบรกขึ้นนะครับแล้วก็สู้เขาเข้ามานะครับการตกปลามันเป็นเกมกีฬานะครับก็ต้องมีผ่อนบ้างมีสู้บ้างนะครับไม่ใช่จะสู้อย่างเดียวเลยนะครับ ให้โอกาสคู่ต่อสู้เราบ้างนะครับมันจะได้สนุกนะครับมา สมมติผมเซตเบรกแบบสู้ปลาไว้แล้ว นะ เซตเบรกแบบสู้ปลาบึกไว้แล้วนะครับเรียบร้อย มาดูที่ตูดมันครับอ่าผมก็คลายเบรกหน่อยเพราะผมอยากให้ปลามันลากออกได้ง่ายๆนะครับไม่ระแวง เพราะว่าถ้าเราเซตเบรกแข็งมากนะครับบางทีปลามัน ปลามันกินนะครับแต่ว่ามันระแวงมันพอมันลากมันชนมันสะดุดตึกมันหยุดเลยนะครับหรือบางทีมันคายเหยื่อเลยฉะนั้นเราก็ เปิดเบรกให้เยอะหน่อยเบรกที่ตูดนะครับไม่ใช่เบรกที่ข้างบนนะครับไม่ใช่เบรกนี้นะครับเบรกนี้เราเซตสู้ปลาเบรกที่ตูดเราเซตให้ปลาลาก นะครับ กด free spool ลง นะพอปลาเข้ามากินเหยื่อนะครับเขาก็ลากออกนะครับเราก็มาปุ๊บเราก็จับสับปักวัดชึบสู้ได้เลย นะครับมันก็จะลดขั้นตอนการที่เราต้องมาจับ หมุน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 นะเสียเวลาครับ หรือว่าคนที่ชอบตกเหยื่อสดนะครับตัวนี้จะดีมากนะครับ ส่วนมากผมขายพวกฝรั่งเขาก็จะเอาไปตกพวกอาราไพมานะครับเกี่ยวเหยื่อสดนะครับก็กด free spool รอไว้นะครับ แล้วพวกนี้เวลาปลามันกินมันไม่เสียจังหวะครับแล้วเบรกมันมันกำลังดีครับมันไม่เสียจังหวะพอมันกินแล้วก็สับปึ๊กวัดแล้วก็สู้ได้เลยนะครับ มา ก็เบอร์ หกพัน ผมแนะนำว่า เอาไปตกปลาใหญ่หน่อยนะครับตกปลาบึกตกปลาทะเลแล้วกันนะครับเพราะตัวมันค่อนข้างใหญ่ใส่กับคันพวก คันแนวปลาบึกบ้านเราอะครับ สักหกฟุต นี่เดี๋ยวลองใส่ให้ดู <coughs> นี่ใส่กับเจ้าโอคุมาสคอปิโอนี่ก็ได้ครับตอนนี้กำลังมาแรง เดี๋ยวลองใส่ match ให้ดูนะครับว่าเออมัน balance กันไหมนะครับเพราะว่าน่าจะขายคู่กันนี่แหละนี่ มาแล้วครับ กำลังดีเลยครับถือเข้าบึงสำราญได้เลยนะครับชุดนี้ นะครับ ปาบปาบโอ้โห สวยครับ ก็แกะพร้อมกันเลยเนี่ยโอ้โหสวยจริงตัวนี้ เบอร์ หกพัน ก็ใส่สายเอ็นสักสี่สิบปอนด์นะครับกำลังดี สี่สิบห้าสิบ ปอนด์นะ เป็นระบบแขนเกลียวนะครับ ฝาเบรก เอช ที ร้อย อ่านสเปคนิดนึงนะ เกเรียโชอยู่ที่ ห้าจุดหก นะครับ body เป็น Full Metal Body ทั้งตัวนะครับ ฉะนั้นแข็งแรงทนทานแน่นอนผ้าเบรกเป็น เอช ที ร้อย นะครับ Carbon Fiber Drag นะครับ สี่ลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มนะครับ แขนหมุนอลูมิเนียมนะครับ ระบบเกลียวนะ แค่นี้ก็ตอบโจทย์สายปลาบึกแล้วนะครับ มาราคาเบอร์ สี่พัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ใครที่เคยซื้อชิมาโน่ตัวละ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ลองมองตัวนี้ดูนะครับ ชิมาโน่อาจจะต้องเขินเลยนะครับ เพราะตัวนี้เป็น Full Metal Body ทั้งตัวนะครับ แถมได้ผ้าเบรก เอช ที ร้อย นะครับ ฉะนั้นราคาถูกไปพันกว่าบาท หายห่วงครับ ตัวนี้มีประกันจากบริษัทเพนให้นะครับ ซื้อของจากทางร้านอาไทยหายห่วงนะครับ มีบริษัทรับประกันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นมีปัญหาอะไรสามารถส่งเคลมบริษัทได้ตลอดอายุการใช้งานแน่นอนนะครับ นะ เบอร์ สี่พัน เอาไว้งานลุยๆครับ ครอบคลุมนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบรอกใหญ่นะครับ แต่ต้องการพลังเยอะแล้วก็เทคโนโลยีที่สะดวกสบาย อ่า เรียกมันว่าเทคโนโลยีที่สะดวกสบายดีกว่านะครับ นี่ปั๊บวัดชึบ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีสิบตัวนะครับ ได้มาสิบตัวนะ ก็อย่าช้าแล้วกันนะครับ เบอร์ หกพัน สายบึกนะครับ สายบึก สายบึก สายทะเลนะครับ สำหรับคนที่ชอบความสะดวกสบายนะครับ อ่า นี่ ความสะดวกสบาย สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เมื่อก่อนผมขายเบทรันเนอร์นะครับ ก็ สี่พัน กว่านะครับ สี่พันหกร้อย สี่พันเก้าร้อย นะครับ ของชิมาโน่นะครับ ถือว่าถูกสุดแล้วนะครับ ตอนนั้น ตอนนี้ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ผ้าเบรก เอช ที ร้อย Full Metal Body แขนระบบเกลียว ก็จบครับ ตัวเดียวมาพร้อมกับระบบเบทรันเนอร์นะครับ เพื่อความสะดวกสบายของคุณนะครับ ตึ๊บ อ่ะ โอเค งั้นก็ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ บวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ส่งถึงหน้าบ้าน คุณจะสั่ง สี่พัน ตัวหนึ่ง หกพัน ตัวหนึ่งก็ค่าส่ง ห้าสิบ บาทเหมือนเดิมนะครับนะ ค่าส่งเหมาๆครับ ห้าสิบ บาท คุณจะซื้อ ห้า ตัว ผมก็คิดค่าส่ง ห้าสิบ บาทแล้วกันนะครับ นะ โอเค ก็เอางี้ ใครซื้อ ห้า ตัวผมแถมเสื้อที่ใส่ให้ไปเลยนะครับ หนึ่งตัว อ่า เอาดิ มีนะครับ ทำเป็นเล่นไป มีนะครับ รอบที่แล้วเนี่ย ที่ขายเพนเพอร์ซุสนะครับ ใครซื้อครบ ห้า ตัวแถมเสื้อมีนะครับ สิบ ตัวก็มีนะครับ โอ้โห เรียกว่าเอาไปตั้งทีมได้เลยครับ ก็เอาเป็นว่าตัวนี้ใครซื้อครบ ห้า ตัวเอาเสื้อไปเลยนะครับ เสื้อผมมีอยู่ สาม ตัวนะ ก็อย่าซื้อเยอะล่ะ ผมไม่มีเสื้อให้นะ โอเค สา มพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ บวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาทนะ โอเค งั้นก็เราลากันไปก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับ กับเรื่องระบบ เบทรันเนอร์ นะ ตัวช่วยของความสะดวกสบายนะครับ ใครที่อยากจะลองเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการตกปลาแล้วก็อรรถรสนะครับ ก็ลองดูเจ้า Penn Fierce ระบบ เบทรันเนอร์ ตัวนี้นะครับ เบอร์ สี่พัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เบอร์ หกพัน สายปลาบึกสายปลาทะเลนะครับ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท บวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาททั่วประเทศไทยนะครับ ใครที่ดูมาจากทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสินค้าดีราคาประหยัดนะ โอเค งั้นเราลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ